เกิดเหตุรุนแรงในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีทั้งระเบิดจริงมีระเบิดปลอมนะคะ และก็มีการเขียนป้ายผ้าบอกว่าไม่เห็นด้วยกับกระบวนการพูดคุยสันติภาพ ซึ่งน่าสังเกตว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีกระบวนการพูดคุยสันติภาพในรอบที่ 2 29 เมษายนค่ะ และวันนี้ที่สำคัญเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด 3 ท่านเสียชีวิตนะคะ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบวัตถุระเบิดที่เก็บกู้มาได้ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ นี่เป็นภาพขณะชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD ตรวจสอบระเบิดน้ำหนัก 20 กิโลกรัม บรรจุในถังแก๊สที่กู้มาได้จากเหตุกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ แขวนป้ายต่อต้านการพูดคุยสันติภาพที่ตำบลเจาะไอร้อง อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส หลังเสร็จสิ้นภารกิจวัตถุระเบิดที่กู้ได้ถูกนำไปไว้ที่โรงอาหาร หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 32 นาวิกโยธิน กองทัพเรือ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่กำลังผ่าพิสูจน์เกิดเหตุระเบิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต 3 นาย คือเรือโทชัยสิทธิ์เตชะสว่างวงศ์หัวหน้าชุด พันจ่าเอกทัศนัยชมพูทวีป และจ่าเอกเรวัตคงนาค และมีทหารบาดเจ็บอีก 5 นาย เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากการเคลื่อนย้ายวัตถุระเบิด กระทบวงจรภายใน ขณะที่สื่อออนไลน์นอกจากจะร่วมกันไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตแล้ว ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นการวางแผนซ้อนเพื่อหวังชีวิตของเจ้าหน้าที่หรือไม่ นอกจากเหตุการณ์นี้วันนี้พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดเหตุก่อความไม่สงบหลายพื้นที่ค่ะ มีทั้งระเบิดจริงระเบิดปลอม ตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดใช้ปืนแรงดันน้ำยิงทำลายกล่องวัตถุต้องสงสัย ก่อนเข้าปลดป้ายผ้า ข้อความที่แขวนไว้บริเวณริมถนนเทศบาลตำบลลุรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส เช่นเดียวกับอีกหลายอำเภอรวม 45 จุดที่มีป้ายผ้าข้อความภาษารูมีและภาษาอาหรับติดไว้ โดยข้อความระบุถึงการต่อต้านการพูดคุยสันติภาพ ของสภาความมั่นคงแห่งชาติกับตัวแทน BRN รอบที่ 3 วันที่ 29 เมษายน และยังพบว่าบางจุดเช่นที่บ้านบือราแง ตำบลโต๊ะเด่ง อำเภอสุไหงปาดี มีการลอบวางระเบิดจริง ทำให้ร้อยโทไกรศักดิ์รอดการทุกข์ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน 4801 กรมทหารพรานที่ 48 ได้รับบาดเจ็บขณะเข้าปลดป้าย ที่จังหวัดปัตตานีมีข้อความป้ายผ้าลักษณะเดียวกันกว่า 20 จุด ของพื้นที่อำเภอยะรัง หนองจิก และยะริง ที่จังหวัดยะลาพบข้อความป้ายผ้ารวม 11 จุด ที่อำเภอรามัน ยะหา กาลับ ทานโต และบันนังสตาค่ะ รวมถึงที่จังหวัดสงขลาพบอีก 8 จุด ที่อำเภอเทพาและสะบ้าย้อย ทำให้แต่ละจุดเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งในการตรวจสอบ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดสงขลาเฝ้าระวังเหตุรุนแรงอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในวันครบรอบเหตุการณ์มัสยิดกรือเซะในวันที่ 28 เมษายน และการพูดคุยสันติภาพรอบ 3 ในวันที่ 29 เมษายนค่ะ